เออ เข้าเกมแล้วมา รอบนี้ต้องเล่น
Let's get to it.
Immortal Shield Bow กันตายฮะ ดูท่าเกมรอบนี้น่าจะต้องเล่นของกันนะเนี่ย
I can outdraw anyone, mechanical or otherwise. Let the light in!
เฮ้ย ได้มา ต้องยอมเสียแฟดละงานเนี้ย
Your sins weigh you down.
ปึ๊บ ไม่ได้ เขาฮิวแล้ว
Angel.
อืม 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 เออ
We are, after all,
เออ
salvation.
อืม อืม เซตสองกับเลนสองโอเค เลนเราไม่ได้ เลนอื่นก็ไม่ได้แย่ มันต้องกดป้อมให้มันหนักๆอืม ตายไปซะ
A mechanical angel for an age of gunslingers. How
ฮึบ
Dangerous
เออ นั่นแหละ สวยครับไพ่อุ้ย มาไงวะเนี่ย โอ้โห เซตอีกไหนชึบตึม
A fine day for a
เออ เออ
Oh, what a joy to be sick. Good has a way of getting out, even on the
เออ หมดฮะ
I held the
อุ้ย
Retribution is at hand. I
โอเค กลับบ้านดีกว่า ออกของ ฮึบ แล้วต่อไปก็น่าจะต้องเป็น อืม คลิเลยแล้วกัน ถ้างั้น
Devotion is its results.
คลิน่าจะเล่นดี <laughs> น่ากลัวจัดฟิดเดิลโดดมา ใช่ใช่ใช่ แต่มันมันยังไม่แรงขนาดนั้นอ่ะ ฟิดเดิลก็เลยแบบ เออ ทุกคนน่าจะ ทุกคนคิดว่าน่าจะสู้ได้แหละมั้ง อืม เออ เกือบตาย อ้าว เรียบร้อย ทารอนเกิดแล้วครับ ก็นะ ผมก็ตีป้อมอยู่นี่แหละ จบไปเลย โอเค เกมแรกครับ เปิดมาด้วยชัยชนะ เออ เฮ้ย ปา skill ไปไหนวะเนี่ย งง ไปรับ ไปรับ เออ ฮึบ เออ อืม ช่วยได้เท่านี้แหละเพื่อนเอ้ย นั่นแหละ สวยครับ เออ หยุด เออ อ้าว โอเค มีรองเท้าเกาะ มีซันไฟ เดี๋ยวจะออกซันไฟแล้ว อยากจะเปิดให้สวยๆอยู่หรอกนะ แต่เขายืนอยู่แบบเซฟจัดๆ วู้ รอดไป เออโอ้ยโดนตัน ไม่ทันจริงเว้ย โอ้โหเวนอย่างเข้มอืม อืม เออ โอเคถอยแล้วออกอันนี้ดีกว่าอ่า อะไรนะ control เออ เออ ปึ๊บ เออ เฮ้ยโอ้โห กัดคู่ เออ โอ้โห อ้าว ตอนนี้คิวไปกองอยู่ที่ไซออนใช่ไหม ถ้าเราเบรกไซออนได้ด้วยสะท้อนน่าจะดีแล้วก็ออกเลือดมาสู้มัน โอ้โห อะถอยดีกว่า ปึ๊บ โอ้โหไม่ไหว เข้าไม่ได้เลยอะ ไซออนอย่างเกิด เอาว่า ฝั่งนู้นเขาจะเอ็นเลยว่ะทางเดียว เอาเรื่อง เรื่องของสี่ชิ้น ทีมเรามีใครสี่ชิ้นแล้ววะไม่มีเลย โอ้โห ซึบซับซึบซับว่ะ โอ้ลีซินเอาเรื่องเตะเข้าไปในป้อมแล้วก็โดนวัวตบตายนั่น เออแหละเรียบร้อย เอาเรื่องจบไปแล้วฮะเกมที่สอง เอล อี ดี ทำไมยืนนำหน้าอย่างนั้นล่ะ อืมผมมั่นใจ
Hope banishes fear.
ร้อยฮะโหโยน skill ไปเรื่อยนั่นแหละให้ mana มันหมดเพราะว่าเดี๋ยวจะได้กลับบ้านฮะทีเดียวยืนรอเวลอย่างเดียวพอได้ kill แล้ว <laughs> เตรียมขึ้นลูเดนแน่นอนนะฮะ ไม่ปล่อยอยู่แล้ว
The bridge illuminates the true path.
ปึ๊บโอ้โอเคไม่เป็นไร ให้เพื่อนได้ไป กินตัวเดียวเพื่อนเราได้ตัวเพื่อนเราได้สองไม่ตายโอเคปึ๊บ เออเรียบร้อยดับไป ปึ๊บ อ้าว ตายเลยเหรอ
I'm here to lift your spirit.
อืม สวยครับเพื่อน
All the elements are now in place. I see I've left you breathless. A breeze refreshes, a gale.
เออเรียบร้อย
Brought low by
หลับไปซะ
not a all beings are
เออ เฮ้ย ทำอะไรกันเนี่ย เออช่วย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  โอเค เอาให้จบไปเลยดีกว่า เอ้าโอ้โหยอมซะแล้ว โอเค เมื่อกี้เกิดการหลุดขึ้นก็เลยว่าเออเดี๋ยวเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะฮะไม่ว่าจะทั้งดูสดย้อนหลังก็ตามไม่ว่าจะเมื่อไหร่วันไหนก็ตามนะฮะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับ